เดี๋ยวจะพาไปชมห้องที่ว่าจะตกแต่งห้องเด็กผู้หญิงไม่เกิน 10 ขวบต้องแต่งยังไงอ่ะนี่เลย ผมกับชุดฉันไหม คือจะเป็นอะไรที่เป็นสไตล์ shocking pink นะคะข้างในก็เป็นฟังก์ชันนะคะเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นบานเลื่อนเนาะส่วนฝั่งนี้เองเดี๋ยวจะเป็นบานสีขาวเนี่ยโทนสีขาวนะคะโทนที่จะเล่นกับบรรยากาศของเด็กๆนะคะคือโทนขาวกับโทนชมพูยิ่งห้องไม่ใหญ่นะคะโทนขาวก็จะช่วยให้คุณสว่างขึ้นดูโปร่งขึ้นดูไม่อึดอัดมาดูในห้อง ต้องมีตู้เก็บของคุณเขายังไม่ใส่มือจับนะอันนี้ made to order นะคะเป็นชั้นวางของเก็บของไปเป็นตู้แบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงอ่ะคุณดูโทนห้องยิ่งห้องเล็กคุณควรจะใช้โทนสีที่สว่างเพื่อไม่อึดอัดเกินไปตู้ทีวีโชว์ของได้เห็นไหมก็จะเป็นโทนขาวสว่างสว่างขนาดพื้นที่ห้องไม่ได้กว้างมากนะคะแต่พอตกแต่งออกมาแล้วเนี่ยดูโปร่งและดูหวานๆเหมือนเด็กน้อยเด็กน้อยเจ้าหญิงเจ้าหญิงจ้า